มาดูวิธีการทำหัวเปแบบ9เส้นนะครับ9เส้น ก็ จะมีส่วนที่อยู่ตรงกลาง ส่วนที่อยู่ตรงกลางจะใส่ตะปู ตัวใกล้ ส่วนที่อยู่ด้านข้างจะใส่ตะปูตัวไกล นะครับ9เส้น ก็จะเป็น ข้างล่าง3ตรงกลาง3และก็ข้างบน3ก็จะเป็น9เส้นพอดี ก็มาดูวิธีการทำเลย มาดูวิธีการทำข้างล่างลงไป3เส้นนะครับ3เส้น2 3ครบ3แล้วตรงต่อไปตรงกลาง อีก3เส้น1 2 3ต่อไปมันจะอยู่ด้านข้าง มันจะอยู่ด้านข้างอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมาเส้นไกล มาจุดไกล จุดตัวนี้จุดตะปูไกลไกลยังไงไกลก็คือจากจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ มาตะปูไกลก็จะเป็นตัวนี้อีก3รอบ1รอบ2รอบ3รอบ เมื่อครบ3รอบตรงนี้ปั๊บ ได้แล้วเนาะ3รอบ ให้ใช้ยางอันนี้มัดเอาไว้ มัดตรงนี้เลย ตรงนี้ มัดให้แน่นเลย มัดให้แน่น แล้วก็เวลาที่เหลือเอาไว้ เวลาที่เหลือเอาไว้มัดก็คือ ออกไปอีก3เมตร 1เมตร 2เมตร 3เมตรหรือเว้นเผื่อไว้เลยก็ได้แล้วก็ตัด แล้วก็เอาออก เวลาที่เอาออก เอาออกแบบนี้ เอาออกแล้วนะครับ มาดูวิธีการรวบหัวเปนะครับ อันนี้ก็เป็นเชือกที่เรา เว้นเอาไว้นี่ อันนี้เป็นตัว หัวเปลแต่อันนี้เป็นตัวเชือก มัดก็คือ ใช้มือเนี่ย มือขวาจับตรงนี้ไว้ จับมัดเชือกเอาไว้มือซ้ายสอดเข้าไปในวง สอดเข้าไปในวงแบบนี้นะ แล้วก็จับออกมา
เราเรียนออกไปแล้วเรารถล่าง
จับออกมาอย่างนี้
รถเล่ามันหลังจักบาท350อยู่บ่
จับออกอย่างนี้
ปกติมัน
จับออกมาอย่างนี้
180แล้วบัดนี้ประหยัดมาเป็นรถคันรถ Alza รถซุ่มจั่งซี้แต่ว่ารุ่นน้อยก็อยู่ประมาณ 200
แล้วก็ดึงให้แน่น ดึงให้แน่นแบบนี้ ดึงให้แน่นแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่า Fortuner นี่เราเคยไปล้าง 250 280 300แล้วแต่กรณี
ใช้มือซ้าย ใช้มือซ้ายสอดเข้าไป แล้วก็จับล็อกเอาไว้อย่างนี้จับล็อกเอาไว้อย่างนี้ แล้วก็ดึงเอาปลายที่เหลือออกไป
200มาเที่ยว
ดึงเอาปลายที่เหลือออกไป
รถกระบะนี่ล้างแพงกว่ารถถูกสุดน่ะรถเก๋งบ่
ไป
สุดน่ะรถเก๋ง
ดึงให้แน่น
ภายในมันหน่อยๆเนาะ
มี แรงเท่าไรดึงไป
200ก็ให้เขาดอกอากาศ
ดึงไปเลย มีแรงเท่าไรดึงไปเลยดึงไปอย่างนี้ ทำมันเหมือนเดิม ทำให้มันเหมือนเดิม มันจะได้ ปม มันจะได้ลาย ออกมาเหมือนเดิม ระหว่างที่ดึง อย่าลืมจัดม้วนเชือกตรงนี้ จัดกำเชือกอย่างนี้ให้มันแน่นที่สุด ให้มันสนิทกันที่สุดนี่ จัดให้มันเรียบที่สุด แล้วก็สอดไป เดี๋ยวกลับมาดูตอนจบนะครับ ก็นี่มัดเสร็จแล้ว
เอาดี
มัดเสร็จแล้วเราก็ลองโค้งดูอยากได้วงกว้าง หรือวงแคบ ใหญ่หรือเล็กยังไงก็โค้งดู โค้งดูอย่างนี้ เมื่อโค้งเป็นที่พอใจแล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็คือใช้เชือกที่เหลือเนี่ย อ้อมไป ฝั่งขวามือ แล้วก็ดึงเข้ามาตรงกลางวง ดึงเข้ามาตรงกลางวงแบบนี้
ดังที่นี่ไปร้องเพลง
แล้วก็ดึงให้แน่นเลย
ดังจากไล่
ดึงให้แน่น
ร้องเพลง
แล้วก็มาด้านซ้าย มาฝั่งซ้าย ทีนี้มาฝั่งซ้าย ทำเหมือนกัน มัดเข้าไปแบบนี้ มัดเข้าไปแบบนี้ จัดให้เรียบร้อย จัดให้ดี ดึงให้แน่น จัดให้ดี ดึงให้แน่น แล้วก็มาฝั่งขวา ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันเลย ดึงให้แน่น แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ แล้วก็มาด้านซ้าย มัดสลับกันไปซ้ายขวาซ้ายขวา มัดเข้าไป ฝั่งขวา ทันไหมครับ ทันไหม ถ้าไม่ทันมาดูใหม่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่คือฝั่งขวานะ นี่คือฝั่งขวา นี่คือฝั่งซ้าย ฝั่งขวามัดเสร็จเมื่อกี้ มาฝั่งซ้าย เอาอ้อมไปด้านหลัง เอาปลายอ้อมไปด้านหลัง แล้วก็สอดดึงออกมา สอดดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็เอาไปให้ชิด แล้วก็ดึงให้แน่น ดึงให้แน่น แล้วก็มาฝั่งขวา จะเอาสั้นเอายาว ขนาดไหนก็ได้ ถ้ามันยาวขนาดไหนก็ได้ แต่ผมขอ รอบนี้เป็นรอบสุดท้าย รอบนี้เป็นรอบสุดท้าย ก็เสร็จแล้ว เท่านี้ นะครับ เท่านี้ สำหรับหัวเปล นี่ตลอดความยาวของมัน เสร็จแล้วนะครับ